รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรครับในเช้าวันอาทิตย์ตี 5จนถึงตี 5:30ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราจะพูดถึงมันสำปะหลังนะครับประเทศไทยของเรานั้นปลูกกันมากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาปลูกกันมากที่สุดของประเทศไทยเราเลยทีเดียวครับจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งต่อเนื่องนะครับทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูซึ่งเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่ของพี่น้องเกษตรกรก็ว่าได้นั่นเองครับจากจุดนี้เองครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการแก้ไขปัญหาผลผลิตมันสำปะหลังในพื้นที่ครับโดยมีการขยายผลเทคโนโลยีนะครับจากแปลงเรียนรู้สู่แปลงต้นแบบครับเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ถูกต้องและก็เหมาะสมให้กับพี่น้องเกษตรกรครับจึงเป็นที่มาของสีคิ้วโมเดลในวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ สีคิ้วโมเดลคือกระบวนการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตมันสำปะหลังเฉพาะที่จุดเด่นนะครับคือผู้ประกอบการหน่วยงานปกครองสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตสู่เกษตรกรครับผ่านกระบวนการจัดทำแปลงเรียนรู้และแปลงต้นแบบโดยการปรับใช้เทคโนโลยีตามสภาพปัญหาและสามารถสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรได้อย่างกว้างขวางและรวดเร็วครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมากันที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครราชสีมานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรครับซึ่งมีหน้าที่ในการศึกษาวิจัยพัฒนาทดสอบเทคโนโลยีในการผลิตพืชให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่นั่นเองครับและที่ศูนย์แห่งนี้ครับเขาก็ได้มีการพัฒนากระบวนการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการผลิตมันสำปะหลังแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะครับของหลายๆภาคส่วนด้วยกันจึงเป็นที่มาของสีคิ้วโมเดลครับผอ.สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณสุกิจรัตนศรีวงศ์นะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครราชสีมาครับผมเกริ่นกับคุณผู้ชมมาแล้วนะฮะในส่วนของสีคิ้วโมเดล
ครับ
จริงๆแล้วสีคิ้วโมเดลนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
จริงๆแล้วสีคิ้วโมเดลคือรูปแบบในการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ครับ
นะที่มีกระบวนการค่อนข้างจะ หลากหลายแล้วก็มีผู้ประกอบการเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเราเริ่มต้นจากการทำแปลงเรียนรู้
ครับ อืม ครับ
นะฝึกอบรมทางภาคทฤษฎี
อืม ครับ
และปฏิบัติให้กับเกษตรกร
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือมีแปลงต้นแบบอยู่ในพื้นที่ของเกษตรกรตามหมู่บ้านตำบลต่างๆแล้วก็ผู้ประกอบการที่มามีส่วนร่วมในกระบวนการเราก็จะมีตั้งแต่ผู้ประกอบการโรงแป้ง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะผู้ประกอบการ โรงปุ๋ยนะครับผู้ประกอบการเครื่องจักรกลเกษตรแล้วก็ไม่ลืมที่จะเอาส่วนราชการมาเกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วก็สหกรณ์การเกษตร
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ผมฟังดูแล้วเหมือนความร่วมมือของหลายๆภาคส่วนนะฮะก็ช่วยกันมาลงมือกันร่วมกัน
ครับ
นะครับแล้วอย่างสีคิ้วโมเดลนี้คือมีมานานหรือยังฮะ
ครับ ปีนี้ปีที่2นะฮะเราก็พัฒนารูปแบบจากปีที่1 นะเราทำแปลงเรียนรู้ในศูนย์อย่างเดียวทีนี้เราได้รับการตอบรับจาก
ครับ ครับ
เกษตรกรและผู้ประกอบการที่มาดูนะในปีที่2เราก็มีการปรับและขยายจาก ในพื้นที่อำเภอสีคิ้วออกสู่15อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
นะครับแล้วก็ขยายเครือข่ายภาคีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับ
ครับนี่แหละฮะก็เป็นที่มาที่ไปของสีคิ้วโมเดลนั่นเองคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเดินทางไปดูกันครับมาเลยฮะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้จากประสบการณ์เริ่มต้นคือใหม่ๆคือจะมี6ด้วยกันเป็น6การเรียนรู้นะฮะตอนนี้ประยุกต์แล้ว
ครับ ครับ
นะครับปัจจุบันเหลือเพียง4
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ปี4ตัวนี้เราก็มีเรื่องของพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่นะครับเรื่องของการจัดการดินดาน
ครับ
เรื่องของการจัดการปุ๋ย
ครับ
แล้วก็เรื่องของรวมเทคโนโลยีปีที่แล้วที่เราตัดก็คือเรื่องของการให้น้ำเราก็เอาน้ำหยดเนี่ยไปวางไว้อยู่ในที่ของการจัดการพันธุ์
ครับ ครับ
แบ่งระหว่างพันธุ์ที่มีการให้น้ำหยดกับการที่ใช้น้ำฝนก็เปรียบเทียบกันว่าพันธุ์ไหนที่ตอบสนองต่อการให้น้ำดีกว่ากัน
ครับ ครับ
ครับและอีกอันหนึ่งก็คือที่เราปรับลดก็คือเรื่องของการอารักขา
ครับ
นะครับก็คือการจัดการเพียแป้งโดยใช้ชีววิธี
ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับน่าสนใจนะครับก็คือว่าเป็นแปลงไถไม่ระเบิดดินดาน นะครับกับแปลงไถที่
ระเบิดดินดาน
ระเบิดดินดาน
ครับ
แตกต่างกันยังไงครับของที่นี้
ก่อนอื่นต้องรู้กันว่าชั้นดินดานมันเกิดขึ้นอย่างไร
ครับ
นะชั้นดินดานเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทก็คือชั้นดินดานที่เกิดจากการใช้ประโยชน์ที่ดินก็คือเกิดจากการไถพรวนแล้วก็อีกชั้นดินดานที่เกิดจากวัตถุต้นกำเนิดดิน
ครับ ครับ
ในแปลงรู้ของเราเนี่ยจะเป็นการจะทำแปลงรู้สำหรับการไถระเบิดดินดานที่เกิดจากชั้นไถพรวน
ครับ
นะครับเราก็จะให้เกษตรกรเข้ามาดูงานว่าการทำลายชั้นดินดานโดยการไถระเบิดดินดานนะครับ
ครับ
จะทำให้การเจริญเติบโตของมันสำปะหลังเนี่ยต่างจากไม่ระเบิดดินดานอย่างไรคือตรงนี้เราจะเห็นชั้นตรงนี้นะฮะนี่คือชั้นไถพรวน
ครับ
นะประมาณ30เซนนะเราจะเห็นว่าชั้นเป็นชั้นดินดาน
ครับ
นะครับแน่นแข็งนะครับแล้วดูสีผิวจะต่างกันเลย
อืม ครับ
ความชื้นข้างล่างลงไปจาก30เซนนะจะมีความชื้นนะดินจะเป็นสีน้ำตาล
ฮะ ครับ
ความชื้นจากข้างล่างไม่สามารถขึ้นมาข้างบนได้
อืม
นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมันเป็นชั้นดินดานถ้าเราไถระเบิดตรงนี้ก็จะ น้ำก็จะถูกซึมขึ้นมาข้างบนได้เกษตรกรก็เห็นความแตกต่างของชั้นดินว่าเมื่อลึกลงไปจากใต้ผิวดินลงไป30เซนนะครับ
ครับมันจะมีความชื้น
มีความชื้นชั้นดินดานนี้แพ็คน้ำไม่ให้ขึ้นมาข้างบนในขณะเดียวกันในฤดูฝนน้ำ
ครับ ครับ
ไม่ซึมลงไปหัวก็จะเน่าอีก
ก็คือจะขังอยู่ตรงนี้นั่นเอง
ค้างอยู่คนนี้ จะเห็นว่าหลุมเนี่ยเมื่อเรามีการให้เปิดดินดานแล้วฮะเราจะ
ครับ
ไม่เห็นสีของชั้นดินดานที่ชัดเจนน่าจะเห็นว่ามีการกลมกลืนกันระหว่างชั้นไถพรวนกับชั้นใต้ดินลึกลงไป
ครับ
30 เซน
ทางที่ดีเกษตรกรนั้นควรจะมีการระเบิดเนี่ย สักช่วงเวลาไหนดีฮะครับ
ก็ประมาณ 3-4 ปี
ประมาณ 3-4 ปีนะครับและแบบนี้เกษตรกรสามารถทำได้เองไหม
ครับ จากแปลงรุ้งเราเมื่อปีที่แล้วนะฮะปีนี้นะฮะเราได้มี
ฮะ
ผู้ประกอบการมาช่วย
ครับ
นำเครื่องมือไปไถระเบิดดินดานที่อำเภอจักราช
อืม ครับ
จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยประมาณ200ไร่แล้วนะฮะแล้วก็เกิดการจ้างงานขึ้น
อืม ครับ
ในปีที่2ปีที่ 3ต่อไป
ครับ อันนี้เป็นแค่1แปลงเท่านั้นนะฮะเรายังเหลืออีกตั้ง3แปลง
ครับ
นะครับแปลงต่อไปไปที่ไหนดีฮะ
เดี๋ยวเราไปดูแปลงพันธุ์
แปลงพันธุ์
นะฮะเราจะมีการปลูกพันธุ์มันสำปะหลังทั้งหมด11พันธุ์นะครับก็จะดูว่าพันธุ์ไหนที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมใน
ครับ พื้นที่ไหน
พื้นที่ไหน ตรงนี้จะเป็นฐานเรียนรู้ของเรื่องของพันธุ์มันสำปะหลัง
ครับ
นะครับเป็นพันธุ์รับรอง พวกตระกูลระยองตั้งแต่พันธุ์ระยอง5ระยอง90ระยอง
ครับ
72 ระยอง
อืม ฮะ
7ระยอง11นะแล้วก็มีพันธุ์
อืม
ห้วยบง60 ห้วยบง80แล้วก็มีพันธุ์เกษตรศาสตร์50
ครับ ครับ ครับทำไมตรงนี้มันถึงสามารถลงได้หลายพันจังเลยฮะครับ
เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรว่าพันธุ์ที่เหมาะสมสำหรับสภาพแวดล้อมอย่างนี้นะคือพันธุ์ไหน
อืม ได้เรียนรู้อะไรครับตรงนี้ฮะ
ตรงนี้ก็เรียนรู้เรื่องของการ ให้ระบบน้ำเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งจะอาศัยน้ำฝน
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งเราก็จะใช้น้ำหยดเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่มาดูงานตรงนี้ก็จะได้2อย่างคือหนึ่งได้
อืม
เห็นศักยภาพของพันธุ์ที่มีต่อสภาพแวดล้อมลักษณะทรงต้น
ครับ ครับ อืม
นะครับขณะเดียวกันก็เห็นการตอบสนองต่อการให้น้ำ
ครับนะครับส่วนของท่อนพันธุ์อะไรครับผอ.ครับ
การของท่อนพันธุ์ตรงนี้นะฮะเราก็จะมีการแช่ท่อนพันธุ์
ครับ
ก่อนปลูกนะฮะ โดยใช้สารไทมิโทแซม
ครับ
นะครับในอัตรา 4 กรัมต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
แช่ประมาณ 10-15 นาที
ครับ
นะครับก็จะสามารถที่จะป้องกันหรือทำลายเพียแป้ง นะฮะที่ติดมากับท่อนพันธุ์ได้แล้วก็มีอันนึงคือฐานเรื่องการจัดการปุ๋ยนะฮะ
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรมีการใส่ปุ๋ย ตามคำแนะนำของเพื่อนบ้าน
ครับ
หรือตามคำแนะนำของผู้ประกอบการขายปุ๋ยเราก็มีหลัก ในการนำเสนอว่าการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องเหมาะสมนะควรจะมีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเพราะฉะนั้นเราก็มีฐานเรียนรู้ในการ
ครับ
ตรวจดินวิเคราะห์ก่อนว่าเอาดินมาตรวจ
สภาพดินของบ้านเราเป็นยังไงที่เราจะปลูกเนี่ยนะใช่ไหมฮะในแปลงของเราอะนะ
ในแปลงนั้น มีการขาดธาตุอาหาร NPK
อืม
มากน้อยแค่ไหนเราก็มีแปลงเรียนรู้แบ่งครึ่งหนึ่ง5 ไร่สำหรับปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน
ครับ
อีก5 ไร่เป็นการจัดการปุ๋ยของเกษตรกร
อืม
ที่เคยใส่ยังไงก็
ครับ
ให้ปฏิบัติตามนั้นเพื่อที่จะเปรียบเทียบกันระหว่างอัตราปุ๋ยทั้งสอง
ครับ ครับ
และวิธีการใส่ปุ๋ยทั้งสองวิธี
อืมคือทำให้เกษตรกรเห็นเลยเพราะจริงๆแล้วการใส่ปุ๋ยต่างๆเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวหรอกมันอยู่ที่ดิน
ครับ ครับ ดิน
ของแต่ละพื้นที่ปลูก
ครับ
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าสีคิ้วโมเดลที่คุณผู้ชมกำลังได้รับชมอยู่ขณะนี้นะฮะก็ได้รับรางวัลด้วยนะเป็นรางวัลอะไรครับผอ.ครับ
เราได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นระดับชมเชยนะฮะงานบริการวิชาการเกษตรนะฮะ
ครับ ท้ายนี้ครับอยากให้ผอ.นะครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังแล้วกันครับเชิญครับ
ในการปลูกมันสำปะหลังนะฮะดูเหมือนไม่ยากนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดวิกฤตของเพี้ยแป้งมันสำปะหลังนะฮะทำให้เป็นโอกาส ทางกรมวิชาการเกษตรเราได้นำเอาเทคโนโลยีนะสู่มือเกษตรกรได้อย่าง รวดเร็วและเกษตรกรเริ่มให้การยอมรับนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะพัฒนาการผลิตมันสำปะหลังนะ ควรจะเอาวิชาการเป็นตัวนำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการปุ๋ยการพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่หรือแม้แต่การป้องกันกำจัดเพี้ยแป้ง
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้ทางกรมเราภาคภูมิใจมากที่เราสามารถที่จะควบคุมเพี้ยแป้งได้อยู่ในระดับที่ สามารถที่จะ ไม่สร้างความรุนแรงหรือผลกระทบต่อผลผลิตมากนักเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกฝากเกษตรกรว่าในการผลิตมันสำปะหลังเนี่ยก็ควรจะต้องอิงวิชาการหน่อยนึงนะครับอย่าไปกลัวนักวิชาการนะครับ
คุณผู้ชมครับเราดูแล้วนะครับสีคิ้วโมเดลนั้นก็ถือว่าสามารถทำให้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนเนี่ยมารวมเป็นหนึ่งได้สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรนั่นเองเป็นหลักนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณผอ.มากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับการเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะครับนี่จะพาไปพบกับเกษตรกรต้นแบบนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการด้วยครับไปดูกันเลยครับ
แต่ก่อนผมยังไม่รู้จักสีคิ้วโมเดล ปลูกมันแต่ก่อนผลผลิตมันได้น้อยครับเพราะว่า มันเจอเพี้ยแป้งแล้วก็ผลผลิต ได้ก็ประมาณไร่ละ 2-3 ตันครับแต่พอผมรู้จักสีคิ้วโมเดลผมก็ได้ผลผลิต 4-5 ตันครับต่อไร่
คุณผู้ชมครับกับโครงการสีคิ้วโมเดลนะครับมีเกษตรกรนั้นให้ความสนใจเยอะแยะเลยทีเดียวครับรวมทั้งมีเกษตรกรต้นแบบด้วยหลายรายครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับอีกหนึ่งเกษตรกรนะครับที่อยู่ในโครงการสีคิ้วโมเดลครับพี่อรุณศรีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนแล้วกันว่าจริงๆแล้วเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาประสบปัญหา
ค่ะ
อะไรบ้างครับตอนนั้นฮะ
น้ำท่วมหนักแล้วมาเจอเพลี้ยแป้ง
ครับ
ทำให้ประสบปัญหาคือผลผลิตตกต่ำ เชื้อแป้งไม่มี
ครับแล้วโครงการสีคิ้วโมเดล พี่ไปรู้จักโครงการนี้ได้ยังไง
คือเราไปร่วมกับเกษตรอำเภอทางสงวนวงเขาก็ดึงเราไปดูสีคิ้วโมเดล
ครับ
เขาก็มาสอนวิธีการแช่ท่อนพันธุ์การอะไรกลุ่มของพี่ก็คือต้องแช่ท่อนพันธุ์พอได้รับความสำเร็จก็ทุกคนก็ตื่นตัว
พี่ครับอย่างผลผลิตที่ได้ก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งของมันสำปะหลังนะครับว่าแต่ละโรงงานนั้นก็จะรับในราคาที่แตกต่างกันตามเปอร์เซ็นต์แป้ง
ค่ะ ค่ะ
อดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนเปอร์เซ็นต์แป้งเราไม่มีแต่ตอนนี้คุณภาพของเราก็คือ เรารู้แล้วว่าพันธุ์ไหน เหมาะกับดินเรา
ครับ
แล้วให้เปอร์เซ็นต์แป้งสูง เราก็เอาพันธุ์นั้นมาใส่ตอนนี้เปอร์เซ็นต์แป้งเราจะ
ครับ
พุ่งถึง30% 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
แต่ที่โรงงานคือมาตรฐานคืออย่างต่ำต้องเท่าไหร่ฮะที่เขารับได้
อย่างต่ำ 22% ค่ะ
22% โรงงานก็รับแล้ว
ค่ะ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงแค่ต้นน้ำเท่านั้นนะครับในส่วนของกลางน้ำและปลายน้ำเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับสวัสดีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับผมก็พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับซึ่งให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนั่นเองครับภายในโครงการสีคิ้วโมเดลนี่แหละครับและที่นี่นะครับคือสหกรณ์การเกษตรจักราชนั่นเองนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรด้านในเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราต้องถามพี่สำเภา
ครับผม
นะครับผมนะฮะอย่างในส่วนของสหกรณ์นี่นะฮะมีส่วนช่วยในส่วนของเกษตรกรอย่างไรบ้าง
เราทำสองอย่างก็คือทั้งในด้านส่งเสริมแล้วก็
ครับ
มาตรการช่วยด้านราคานะครับซึ่งเราร่วมมือกับบริษัทสงวนวงศ์นะครับอุตสาหกรรมซึ่งเป็น
ครับ
โรงแป้งรายใหญ่ที่สุดของประเทศเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ก็คือว่าถ้าเป็นเกษตรกรมีความประสงค์จะส่งมันกับโรงงานสงวนวงศ์เนี่ยนะครับก็จะมารับใบส่งมันกับเรา
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็บรรทุกมันไปที่โรงงาน
ครับ
เสร็จแล้วก็จะนำไปชั่งแบบเนี้ยครับ
ครับ
มารับเงินที่เรา โดยที่เราจะเพิ่มให้จากราคาปกติหลังจากวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะฮะเพิ่ม5สตางค์ครับผม
อืม ครับ ในส่วนของสหกรณ์เนี่ยจะได้ มีการปันผลให้กับ ของเกษตรกรไหมฮะหรือว่ายังไงบ้างฮะ
อ๋อมีครับถ้าเป็นเกษตรกรรายนั้นเป็นสมาชิกของเราเราก็สิ้นปีก็หลังจากผลกำไรสุทธิเท่าไรก็จะปันผลตามหุ้นครับผม
ก็นี่คือเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่ให้การสนับสนุนในส่วนของสีคิ้วโมเดลนั่นเองครับเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าในส่วนของโรงงานก็มีส่วนช่วยในส่วนของการสนับสนุนเกษตรกรเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่โรงงานต่อเลยครับ
การที่มีสีคิ้วโมเดลเนี่ยทำให้เรามีสถานที่ที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรนะคะเรารู้ว่าอารักขาพืชทำยังไงบ้างซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่กระแสเพลี้ยแป้งระบาดมาแรงมากเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องการความช่วยเหลือทางบริษัทก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงเรามีสีคิ้วโมเดลเหมือนกับเป็นสถานที่ที่บอกเราว่า เรื่องอารักขาพืชเรื่องปัญหาเรื่องเพลี้ยแป้งเรามีวิธีอะไรบ้างเรื่องการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังเราทำอะไรได้บ้างเรื่องการให้น้ำเรื่องการเลือกพันธุ์มันที่ถูกต้องเรื่องการเตรียมดินให้ถูกต้องการให้ปุ๋ยที่ถูกต้องซึ่งหลายๆเรื่องเนี่ยทางกระทรวงเกษตรมีพื้นฐานข้อมูลอยู่แล้วเพียงแต่ว่ายังไม่สามารถ เอามาสู่เกษตรกรได้อย่างทั่วถึงค่ะทางบริษัทก็เหมือนกับเป็นตัวกลางเป็นองค์กรหนึ่งที่นำความรู้จากทางรัฐบาลเนี่ยเชื่อมโยงไปถึงเกษตรกรเพื่อให้เกิดการขยายผลในวงกว้างมากขึ้นทางบริษัททำงานร่วมกับสหกรณ์การเกษตรหลายๆแห่งในโคราชทั้งหมดประมาณ20แห่งนะคะเพราะฉะนั้นบริษัทก็จะมีเครือข่ายของเกษตรกรซึ่งเป็นสมาชิกสหกรณ์ เวลาที่เราเรียกประชุมกันทำอบรมให้ความรู้เนี่ยทางสหกรณ์ก็สามารถรวบรวมสมาชิกมาได้ค่อนข้างมากและสมาชิกผู้ให้ความสนใจจริงๆก็เห็นผลเลยในรอบปีหนึ่งที่เราทำโครงการมาว่าสมาชิกสามารถเพิ่มผลผลิตได้จากการเลือกพันธุ์มาที่ถูกต้องจากการให้น้ำการให้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินทุกๆอย่างที่ทางสีคิ้วโมเดลนำเสนอเนี่ยได้เอาไปลงในแปลงสาธิตจริงๆถ้าเราไม่มีสีคิ้วโมเดลเนี่ยความรู้ในตลาดเนี่ยมีมากมายแล้วก็หลากหลายมากเราจะจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเราจะเอาอะไรมาใช้พอมีสีคิ้วโมเดลเนี่ยก็เหลือ 4-5 หลักๆที่เราจะต้องนึกถึงถ้าเราจะทำเรื่องเพิ่มผลผลิตแล้วเราก็เลือกเอาวิธีการนั้นๆนะคะมาลงในไร่ทำให้เรามีทิศทางในการทำงานมากขึ้น
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริษัท TPK Ethanol จำกัดนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็เข้าร่วมโครงการสีคิ้วโมเดลนั่นเองครับตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่ประภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วทางบริษัทนั้นรับมันสำปะหลังของเกษตรกรเอาไปทำอะไรฮะ
เราจะรับทั้งมันหัวมันสดแล้วก็มันเส้นเพื่อนำไปกลั่นให้เป็นเอทานอลใช้กับ
ครับ
รถยนต์ทั่วไป
อย่างปัญหาแน่นอนครับมันก็ต้องมีประสบปัญหาในส่วนของเกษตรกรที่นำมันสำปะหลังมาให้กับทางบริษัท
ค่ะ
มีปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหาของเกษตรกรตรงนี้ตอนนี้ก็คือเรื่อง โรคพืชคือก็มีเรื่องเพี้ยแป้งอย่างที่เราจะได้ข่าวมาเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ผลผลิต ถ้ามีเพี้ยแป้งระบาดจะทำให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ย น้อยมากและน้อยกว่าปกติด้วย
อืม
ซึ่งจะทำให้เกษตรกรไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่ลงทุนไป
ครับผมพี่ประภาครับนี่แสดงว่าทางโรงงานก็เห็นความสำคัญของพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
ในกรณีที่ผลผลิตนั้นมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ส่งผลกับทางบริษัทยังไงบ้าง
ส่งผลก็คือทำให้วัตถุดิบขาดหายไปจากตลาดทำให้ราคาสูงขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ไม่พอเพียงกับการผลิต
อย่างในโครงการสีคิ้วโมเดลครับพี่ครับมันก็มีหลายๆหน่วยงานก็เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ดูแลให้การสนับสนุนในส่วนของพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
ทางบริษัทให้การสนับสนุนยังไงบ้างครับ
สนับสนุนก็คือเราจะมีศูนย์คนกันเอง
ครับ
อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทเนี่ยช่วยเพาะเลี้ยงแตนเบียนแล้วก็ผลิตเชื้อราบิวเรีย แล้วก็เป็นตัวกลางระหว่างเกษตรกรกับภาครัฐเก็บตัวอย่างดินมาตรวจวิเคราะห์
อืม ครับ
บริการให้ความรู้ในการเพาะปลูก
อืม
หรือว่าแม้กระทั่งจัดทำแปลงสาธิตให้เกษตรกรดูว่ามันพันธุ์ไหนที่เหมาะสมกับพื้นที่ของเราแล้วก็
อืม
ลักษณะดินเป็นยังไงถ้าเหมาะสมแล้วเนี่ยจะทำให้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นนะคะแล้วการดูแลก็ง่ายการเก็บเกี่ยวก็ง่าย
อืม ครับผมเหมือนตอนนี้ทางบริษัทกับทางเกษตรกรนี่คือเดินไปพร้อมๆกัน
ฮะ พร้อมๆกันฮะเลยโดยจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้
นะฮะ ครับ
เรียกว่าศูนย์คนกันเองค่ะ
อืมครับผมนะฮะคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับจึงเป็นที่มาของโครงการนี้แหละครับสีคิ้วโมเดลนั่นเองครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่ามันสำปะหลังเป็นพืชอาหารที่สำคัญเป็นอันดับ 5 ของโลกนะคะ รองมาจากข้าวสาลี ข้าวโพด ข้าวและมันฝรั่งค่ะ ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังออกมากที่สุดในโลกนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะนำเคล็ดลับที่ไม่ลับเกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังมาฝากคุณผู้ชมค่ะ อันดับแรกนะคะ เกษตรกรจะต้องทำการปรับปรุงดินให้เหมาะสม โดยการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินค่ะ ได้แก่การใช้ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยพืชสดจากปอเทืองและถั่วพร้า ให้ปลูกแล้วไถกลบ ในกรณีที่ดินถูกใช้งานมาเป็นเวลานานจนทำให้เกิดชั้นดินดาน ควรจะทำการไถระเบิดดินดานก่อนนะคะ เนื่องจากดินดานทำให้น้ำไม่สามารถระบายลงใต้ดินได้ทำให้เกิดปัญหาหัวเน่าในฤดูฝน และในฤดูแล้งมันสำปะหลังก็จะไม่สามารถใช้น้ำจากใต้ดินได้ทำให้ชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ในการเลือกพันธุ์มันสำปะหลังก็ควรเลือกให้เหมาะสมกับดินที่ใช้ปลูกนะคะ โดยดินร่วนเหนียวควรปลูกพันธุ์ระยอง 5 และระยอง 12 ส่วนดินร่วนทรายควรปลูกพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 ระยอง 90 ห้วยบง 60 และระยอง 9 ส่วนพันธุ์ระยอง 7 นั้นเหมาะทั้งดินร่วนเหนียวและดินร่วนทรายที่มีความชื้นของดินดี แต่ว่าไม่เหมาะสมกับสภาพดินที่แห้งแล้งค่ะ ในการกำจัดวัชพืชภายในช่วง 3 เดือนแรกนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ ถ้าปล่อยให้วัชพืชขึ้นแข่งกับมันสำปะหลังแล้วก็จะทำให้มันสำปะหลังแคระแกรนแล้วก็ให้ผลผลิตลดลงค่ะ การให้น้ำมันสำปะหลังก็ควรให้น้ำในช่วงฤดูแล้งนะคะ เพื่อจะช่วยให้มันสำปะหลังมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะมีผลทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแต่ละเดือนอย่างก้าวกระโดดเลยล่ะค่ะ ดังนั้นการปลูกมันสำปะหลังเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุด ต้องปลูกในช่วงฤดูฝนนะคะ คือตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเมษายน มีการให้น้ำในช่วง 2 เดือนแรกของการเจริญเติบโตตามความจำเป็นค่ะ และให้น้ำเต็มที่ในช่วงฤดูแล้ง 5 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคมค่ะ เก็บเกี่ยวที่อายุ 12 เดือน ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นอีก 1 เท่าตัวเลยล่ะค่ะ รู้เคล็ดลับแล้วก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตัวเองด้วยนะคะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า สีคิ้วโมเดลเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตพืชชนิดใด โดยผ่านแปลงเรียนรู้ 1. อ้อย 2. มันสำปะหลัง ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2555 ที่ผ่านมา ที่ถามว่าเรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้ ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นประเภทใด คำตอบก็คืองานด้านบริการวิชาการประจำปี 2554 นั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับสีคิ้วโมเดลนั้นเป็นกระบวนการในการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการผลิตมันสำปะหลังนะครับผ่านแปลงเรียนรู้ถ่ายทอดสู่พี่น้องเกษตรกรครับ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับทำให้ทุกวันนี้ครับสีคิ้วโมเดลนั้นประสบความสำเร็จครับแต่จริงๆแล้วนะครับสีคิ้วโมเดลนั้นไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นมันสำปะหลังแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเราสามารถนำกระบวนการของสีคิ้วโมเดลนี่แหละครับนำไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้นะครับกับพืชเศรษฐกิจที่อยู่ในท้องถิ่นของพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ผลสำเร็จที่ดีและก็ยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้นะครับต้องอาศัยความร่วมมือครับของทุกภาคส่วน ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้น จึงจะเป็นผลสำเร็จที่ยั่งยืนนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับตี 5จนถึงตี 5:30ทางพุทธนายทีวีครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง